พ่อซื้อมาให้แล้วนะของขวัญวันเกิดนะ นี่เลย ดาบพิฆาตอสูรยังไงล่ะลูก
ว้าว นั่นดาบของเซนิสึใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วจ้ะลูกเฮ้ย ให้น้องเขาดิ น้องชอบเซนิสึน่ะเอาของหนูเอาแค่นี้ก็พอปิ่นมุก
มาดิปิ่นมุกมาดิ คิดว่าดาบแค่นี้จะสู้ได้เหรอ ยา เฮ้ย ยา เฮ้ยเฮ้ยต้องตายวันนี้แหละปิ่นมุก เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย พ่อพี่ปิ่นแกล้งหนูอ่ะ ฮะ
ทำไมเป็นคนไม่ดีแบบนี้
พ่อ เธอคิดว่าพ่อจะซื้อดาบพิฆาตอสูรมาให้เราหรือเปล่าอ่ะ ต้องได้อยู่แล้วสิ ก็เพราะว่าเราน่ะ ขอพ่อตั้งหลายเดือนแล้ว อีกอย่างเดือนนี้ต้องได้แน่ และอีกอย่างวันนี้เป็นวันเกิดของพวกเรานะ ต้องได้ดาบพิฆาตอสูรแบบของเล่นแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิ
พ่อมาแล้วลูกๆวันนี้วันเกิดใครนะ
อ่ะคุณพ่อ อ๋อคุณพ่ออะไรอยู่ข้างหลังล่ะคะ
อ้าว ก็ของขวัญวันเกิดหนูไง ใครนะที่ขอไว้เดือนที่แล้วพ่อซื้อมาให้แล้วนะของขวัญวันเกิดนะ นี่เลย ดาบพิฆาตอสูรยังไงล่ะลูก
ว้าว นั่นดาบของเซนิสึใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วจ้ะลูกเฮ้ย ให้น้องเขาดิ น้องชอบเซนิสึน่ะเอาของหนูเอาแค่นี้ก็พอปิ่นมุก
แต่พ่อ นี่มันแค่20 บาทเองนะ อีกอย่างมันไม่ใช่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรด้วย
ไม่ต้องพูด ของหนูน่ะมันก็ดาบเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฮะ ของน้องเขาน่ะ800ของหนู20 บาท เป็นพี่น่ะต้องหัดเสียสละเข้าใจไหม เล่นดาบพิฆาตอสูรไปนะลูกนะ
ค่ะ
เอาได้เวลาแล้วนะลูกที่หนูสองคนจะได้ ประชันฝีมือ ต่อสู้โดยการใช้ดาบยังไงล่ะ
พ่อคะ ดาบของหนูน่ะ มันสั้นนิดเดียวนะคะ อีกอย่างเป็นดาบพลาสติกของน้องเป็นดาบไม้ หนูจะสู้ได้เหรอคะ
ฟังนะทหาร จิตวิญญาณของบูชิโดน่ะ ต่อให้ถือแค่เศษไม้ ก็สามารถฟันคนขาดเป็นสองท่อนได้ ดาบพลาสติกอ่ะ ก็สามารถสู้กับดาบไม้ได้ เข้าใจไหมหือ สู้กันเลยลูก
ค่ะ มาดิปิ่นมุกมาดิ คิดว่าดาบแค่นี้จะสู้ได้เหรอ ยา เฮ้ย ยา เฮ้ยเฮ้ยต้องตายวันนี้แหละปิ่นมุก เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย พ่อพี่ปิ่นแกล้งหนูอ่ะ ฮะ พ่อ
เล่นดาบไม้กัน แล้วฟันมือกันอย่างนี้เหรอ ปิ่นมุก นี่หนู แกล้งน้องจริงๆอย่างนั้นเหรอ
หนูไม่ได้แกล้งนะคะพ่อ
ฮะทำไมเป็นคนไม่ดีแบบนี้ เลือดออก ปิ่นมุก ทายาหมองเอาก็แล้วกันนะลูกนะเฮ้ยใบหยก เฮ้ย ใบหยกนิ้วชี้เป็นอะไรไหมลูกต้องไปหาหมอแล้วนะเนี่ย
หนูเจ็บนิ้วมากเลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะลูก เฮ้ย เล่นไม่รู้ความเลยไม่รู้จักเรื่องเลย
แต่ดาบหนูเป็นดาบพลาสติกนะพ่อ อีกอย่างหนูไม่ได้เล่นกับน้องแรงเลยอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะคุณ
เฮ้ย ก็ปิ่นมุกกันสิคุณ แกล้งน้องอ่ะผมซื้อของขวัญวันเกิดเป็นดาบพิฆาตอสูร และเขาอ่ะฟันนิ้วน้องจนเลือดออกอ่ะคุณ
ไหนเอาแผลมาดูซิ
นี่ค่ะ
หู ของปิ่นมุกยังแผลใหญ่กว่าอีกอ่ะ
แม่คะ เชื่อหนูเถอะว่าหนูน่ะไม่ได้ทำให้น้องบาดเจ็บเลย เพราะดาบของหนูน่ะมันเป็นดาบพลาสติก
เฮ้ยอย่าไปเชื่อนะไม่ว่าจะเป็นดาบไม้หรือว่าดาบพลาสติกน่ะถ้าตั้งใจจะฟันคนน่ะ มันก็บาดเจ็บก็ได้ทั้งนั้นแหละ
คุณอย่ามาแก้ตัวแทนลูกเลยฉันรู้ว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันขนาดดาบคุณยังซื้อให้คนละราคาเลยแล้วไหนหรอความเท่าเทียมที่คุณบอกว่ารักลูกเท่ากันน่ะ ขนาดปิ่นมุกเจ็บขนาดนี้คุณยังไม่สนใจเขาเลย พอได้แล้วนะคุณกับพฤติกรรมที่รักลูกไม่เท่ากันน่ะคุณไม่ได้มีลูกคนเดียวนะรักเขาให้เท่าเทียมกันหน่อยสิคุณทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ ปิ่นมุกลูกเสียใจไหมที่มีพ่อแบบนี้
เสียใจค่ะ บางคืนหนูก็แอบไปร้องไห้ แต่หนูก็โทษอะไรพ่อไม่ได้หรอกค่ะ เพราะหนูรักพ่อ หนูถึงโกรธพ่อไม่ลงหรอกค่ะ
ขอบคุณนะลูก ที่ไม่โกรธพ่อ แต่ต่อจากนี้ พ่อจะไม่เป็นพ่อแบบนี้อีกแล้ว ผมขอโทษนะคุณ ที่ผมทำเป็นเหมือนไม่รักลูก หรือรักลูกไม่เท่ากันน่ะผมผิดไปแล้วจริงๆผมนี่เป็นพ่อที่แย่มากเลย ยกโทษให้พ่อนะลูกนะ
หนูยกโทษให้พ่อนะคะ
พ่อสัญญา พ่อจะรักลูกให้เท่ากัน
ดีแล้วล่ะคุณ